สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam นะคะปุยยุ้ยนะคะ โห เอ เสียงเพลงอะไรเอ่ย หรือว่าเปิดเพลงให้ลูกชายฟัง <laughs> โอ้ ร้องตามแล้วอ่ะ โหลค่ะ ก็จริงๆเราไม่ได้อัด Socialcam กันมา น่าจะประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วนะคะ ก็ จริงๆ ครั้งนี้กลับมาอยากที่จะเริ่มอัด Socialcam อย่างจริงจริงจังเลยนะคะ คือ สิ่งที่อยากอัดเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าอยากให้มีคนติดตามเยอะมากมายนะคะ แต่อยากที่จะเก็บพัฒนาการของตัวเองไว้ ตอนนี้ลูกชายได้หนึ่งขวบแล้ว แล้วก็เริ่มมีเวลาทำนั่นทำนี่มากขึ้น ทำผมแต่งหน้า นะคะ แล้วก็ เริ่มลดน้ำหนัก จริงๆก็ลดมาตั้งแต่เขาได้หกเดือนแล้วแหละ พร้อมให้นมนะคะ แต่ก็มันก็ยังไม่ลงมากนะคะ หุ่นก็ยังแบบ ไม่เป๊ะอะค่ะ ก็ยังบวมๆอยู่อะค่ะ แต่ก็ อืม ครั้งนี้กลับมาก็อยากที่จะมีเพื่อนๆ หรือว่ามีคนให้คุยให้ระบาย เหมือนเป็นเพื่อนกันให้คุยกันมากกว่าเนาะ เราก็จะคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็น วาไรตี้ บิวตี้ ไลฟ์ ไลฟ์สไตล์ family เกี่ยวกับลูก เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะคะ แล้วก็การให้นมลูก ใครมีปัญหาอะไรปรึกษามาได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรา เป็นคุณแม่ full time แล้วก็ให้นมลูกเนี่ยเต็มที่เลยนะคะ ตอนนี้เขาหนึ่งขวบก็กินข้าวสามมื้อ พร้อมนมแม่นะคะ ไม่มีนมเสริมใดๆนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยตอนนี้ก็คือสงสารเขาเหมือนกัน ก็คือเขาเป็นเด็กแพ้นมวัวนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตอนท้องเนี่ยเราโดบเบเกอรี่ โดบนม นมสด นมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมาก โปรตีนนมวัวเยอะมากนะคะ ส่งผลให้เขาตอนนี้แพ้ เป็นเด็กแพ้นมวัวนะคะ แต่แล้วก็จุ๊ๆนะ แล้วก็ยังมีแอบกินน่ะ <laughs> แอบกิน เอ่อ ชาเขียวโดยเฉพาะของ Starbucks ชอบมากนะคะ แต่ก็นานๆทีกินครั้ง เพราะว่ามันแพงเนาะ แอบแพงอะไรเงี้ย เราก็ต้องประหยัดเนาะ ตั้งแต่มีลูกมาก็ต้องประหยัดเยอะเลยแหละ โอเคนะคะ แล้วก็ เอ่อ มาบอกเท่านี้แหละค่ะ วันนี้อยากมาทักทายเท่านี้นะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งวันนี้นะคะ Merry Christmas ด้วยนะคะ and Happy New Year too นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนี้นะคะ ใครจะไปปาร์ตี้ที่ไหน ก็ ให้ happy happy นะคะ ว้าย baby ร้องแล้วค่ะ Say hello หน่อย Hello สปัน No no hello นะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ